รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ การสร้างโอกาสให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เนื่องจากความบกพร่อง หรือข้อจำกัดทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ ให้เข้าถึงบริการการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญตามนโยบายและจุดเน้น การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้ค่ะ รายการ EduGuide 4.0 จะพาคุณผู้ชมมาติดตามโอกาสดีๆ ของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษกันค่ะ เมื่อพูดถึงนโยบายการสร้างโอกาสให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเน้นย้ำว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้เริ่มต้นจากการคัดกรองผู้เรียน เพื่อให้ทราบถึงความบกพร่อง และความต้องการจำเป็นพิเศษ ในการดูแลเด็กแต่ละประเภท จากนั้นนำสู่การสร้างโอกาส ดูแลช่วยเหลือ พัฒนาเด็กในทุกด้านอย่างสมบูรณ์
คือเรามีสำนักงานการศึกษาพิเศษซึ่งดูแลเด็กนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราเริ่มต้นตั้งแต่การคัดกรอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คัดกรองมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ความบกพร่องของเขา ในสิ่งที่เราเมื่อคัดกรองปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความต้องการจำเป็นพิเศษที่จะต้องดูแลเด็กในแต่ละประเภท เพื่อให้เกิดโอกาสในการที่จะพัฒนาในทุกๆโอกาสนะคะ ก็จะมีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะประจำจังหวัด แล้วก็ยังมีเรื่องของการเรียนรวมสำหรับเด็กที่สามารถที่จะส่งต่อแล้วก็ให้อยู่ในสังคมปกติได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกคือเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษที่ส่งครูไปประจำโรงพยาบาล ที่จะทำให้เราเห็นเลยว่าเด็กเนี่ยเมื่อเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเขายังมีโอกาสในการได้การรับการดูแล เพื่อให้เกิดประโยชน์กับสิ่งที่เด็กได้มีการพัฒนา แล้วก็สิ่งที่เราได้พบเนี่ยเราเห็นเลยว่าเวลาเราพัฒนาเด็กในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราต้องมีหลายรูปแบบมี IEP มีแผนของการที่จะพัฒนาเป็นรายบุคคล เพื่อให้เด็กสามารถดำรงชีวิตอยู่กับครอบครัว และตลอดจนสามารถที่จะผลิตเด็กเหล่านี้ให้มารองรับการทำงานที่ทำให้เขาอยู่ในสังคมได้เป็นปกติสุข นั่นก็คือสิ่งที่สพฐ.ได้มีการดำเนินการ
สำหรับเป้าหมายของการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ทางสพฐ.ต้องการให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียม และใช้ชีวิตได้อย่างปกติในสังคมค่ะ
คือเราต้องการให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียม แล้วก็ใช้ชีวิตได้ เหมือนกับคนทั่วๆไป อันนี้คือเป้าหมายจากเด็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ให้กลายไปเป็นเด็กปกติที่อยู่ในสังคมได้ เมื่อไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน ตรงนี้จึงเป็นพัฒนาการที่มีกระบวนการ มีการคัดกรอง แล้วก็นำไปสู่การที่จะคืนคนที่เป็นสามารถดำเนินชีวิตได้ ทั้งครอบครัวเขาก็จะดีใจมากนะคะ การให้องค์ความรู้ตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้คือจุดเป้าหมายหลักเลย ให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้
รายการ EduGuide 4.0 พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปกันที่ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้จัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้เข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลนะคะ เป็นโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับน้องๆ ผู้ที่บกพร่องทางสติปัญญาและเด็กออทิสติกค่ะ โดยกระบวนการเรียนการสอนนะคะ จะเน้นถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ สติปัญญา บุคลิกภาพ และความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้รายการ EduGuide 4.0 จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียนแห่งนี้กันค่ะ
ต่อมาหลายวันผ่านไป ฝนก็ตกอีกดังสู่ ซา
สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล จะใช้แนวการสอนแบบวอลดอร์ฟ โดยเริ่มต้นจากกระบวนการพัฒนานักเรียนจากการกระทำไปสู่ความรู้สึกและกระบวนการคิด
การศึกษาวอลดอร์ฟเนี่ยจะมองว่าเด็กเนี่ยควรได้รับการพัฒนาทั้งตัวที่ไม่ใช่ว่าจะต้องเรื่องวิชาการด้านหนึ่งนะเรื่อง การทำงานนะอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเป็นทั้งตัวทั้งตัวในที่นี้หมายถึงตั้งแต่ด้านอารมณ์นะคะด้านอารมณ์ก็เป็นเรียนรู้เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็น step แบบ willing อย่างเช่นเด็กเขาจะนอนหลับเนี่ยก็จะต้องนอนหลับอย่างความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขก็จะผ่านด้วยนิทานเป็นตัวพาให้เขานอนหลับอย่างมีความสุขแต่ไม่ได้เป็นกระบวนการแบบเด็กๆนอนนอนนอนแต่ว่าคุณครูก็จะพาเล่านิทานก่อนแล้วก็มีเพลงกล่อมแล้วก็ค่อยนอน ค่ะก็ให้มีความรู้สึกก่อนแล้วก็ถึงนอนอย่างเงี้ยค่ะ
เน้นทั้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก พัฒนาการด้านกระบวนการคิดด้วย เรื่องของ thinking ด้วยนะคะความยากง่ายค่ะคุณครูในการเรียนการสอนสำหรับน้องๆอนุบาลที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคลแบบหลากหลาย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เราใช้เทคนิคนี้แล้วเราเห็นความยากตรงไหนบ้าง
ความยากง่ายของครูก็จะมีแค่บางเรื่องในของแต่ละกลุ่มมากกว่าอย่างเช่นกลุ่มด้านสติปัญญาเนี่ยการเรียนรู้ในเรื่องของ thinking เนี่ยก็จะช้ากว่ากลุ่มออทิสติกนิดนึง
ค่ะ
ค่ะส่วนกลุ่มออทิสติกเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของสังคมหรือการอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็จะน้อยนิดนึงเนี่ยหน้าที่ของครูก็คือต้องเติมในส่วนที่เขาขาดแต่ละคนไป ที่นี่ถึงเป็นการเรียนการสอนที่มีความแตกต่าง
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ที่คุณครูเนี่ยจะศึกษาเด็กนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีส่วนไหนที่จะต้องเติมเพื่อให้เด็กทั้งหมดเนี่ยได้มีพัฒนาการที่เท่าๆกันเป็นกลุ่มเดียวกันได้
ค่ะ
ส่วนระดับชั้นประถมศึกษาจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามแนวการสอนแบบวอลดอร์ฟและระบบทิส ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เน้นให้ผู้เรียนค้นหาความสามารถของตนเองด้านอาชีพตามความถนัดและความสนใจ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจัดการศึกษาโดยเน้นให้ผู้เรียนมีความชำนาญในอาชีพที่ตนเองถนัดและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ผ่านประสบการณ์จริงระหว่างการเรียนโรงเรียนมีฐานงานอาชีพเพื่อการเรียนรู้จำนวน 31 ฐานกิจกรรมเรียนทุกวันอังคารและวันพุธค่ะ
โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลนะคะจัดการเรียนการสอนบนความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนที่เป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญาแล้วก็เด็กออทิสติกด้วยปัญหาและอุปสรรคยากพอสมควรค่ะในการจัดการเรียนการสอนทางท่านผู้อำนวยการจัดรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไรบ้างอะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของอุปสรรคและปัญหาต่างๆอะค่ะ
เนื่องจากเด็กของเราเป็นเด็กที่มีความบกพร่อง เราก็ใช้หลักสูตรนะคะในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรแกนกลาง
ค่ะ
การศึกษาขั้นพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ แต่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนำ8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยมาปรับ แล้วก็ลดเพื่อที่จะให้จัดการเรียนการสอนให้เหมาะกับนักเรียนของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแนวทางของเรียนของเราเนี่ยด้วยเด็กที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์และพฤติกรรมเนี่ยเด็กมีความแตกต่างกันมากเลยค่ะ ก็เลยนำแนวทางการเรียนการสอนในเรื่องแนวทางวันดอฟนะคะค่ะ
วันดอฟ
คือสอนแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กออทิสติกเนี่ยเราก็ใช้โครงสร้าง TEACCH นะคะ
อืม
ซึ่งเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งระบบ TEACCH ก็จะมีเราจะมีการสอนนะคะของเด็กโดยการแบ่งกลุ่มเด็กตามความสามารถของเด็กนะคะ
ค่ะ
การเรียนเดี่ยวเรียนรวมแล้วก็เรียนอิสระนะคะ ทั้ง 3 ส่วนนี้นะคะคุณครูจะออกแบบนะคะ แล้วก็เด็กก็จัดการระบบโดยไม่มีความยุ่งยากในห้องเรียนเลยค่ะ
อืม ค่ะจะเป็นระบบเดียว ระบบกลุ่มเรียนรวมแล้วก็เป็นฐานอิสระใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือในส่วนของระบบ TIS
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของทางโรงเรียนค่ะที่เรากำหนดไว้มีอะไรบ้างหลังจากที่น้องๆเรียนจนจบระดับชั้นต่างๆอะค่ะ
ค่ะ เป้าหมายของโรงเรียนความคาดหวังนะคะที่โรงเรียน ดำเนินการมาก็เป้าหมายของเราก็คืออยากให้เด็กพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพ แล้วก็พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
และที่สำคัญอยากให้เขาเป็นคนในครอบครัวสามารถพึ่งพาเขาได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างคืออยากให้เขาพึ่งพาตนเองอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ จึงมีฐานอาชีพให้กับน้องๆถึง 31 ฐานใช่ไหมคะในการเรียนรู้สร้างงานสร้างอาชีพและทราบมาว่ามีรายได้ระหว่างเรียนด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฐานอาชีพที่เราเอามาฝึกให้กับเด็กเนี่ยจริงๆจะสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็สอดแทรกวินัยนะคะในการอยู่ร่วมกับสังคมได้ด้วยนะคะแต่เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพของเขาในอนาคตด้วยนะคะรวมทั้งการให้โอกาสการจัดการศึกษาก็คือการเรียนต่อ
ค่ะ
ปวสนะคะซึ่งโรงเรียนก็ทำ MOU กับ วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะให้เด็กได้เรียนต่อแล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนค่ะ
เติมเต็มทั้งโอกาสทางการศึกษาโอกาสทางด้านอาชีพด้วยที่สำคัญระหว่างเรียนก็สามารถพ่อแม่พึ่งพาได้ด้วยเนื่องจากว่าที่โรงเรียนก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในบทบาทของหน้าที่ครูผู้สอนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการค้นหาความสามารถ ค้นหาศักยภาพความถนัดและก็ความสนใจของนักเรียนเป็นรายบุคคลร่วมกับผู้ปกครองนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะต้องการส่งเสริมสนับสนุนและก็การเตรียมความพร้อมด้านงานอาชีพให้กับนักเรียนอย่างที่ท่านผู้อำนวยการกล่าวไว้ว่าเมื่อเด็กเข้าสู่ระดับชั้นมัธยมเนี่ยน้องๆจะได้รับการฝึกอาชีพอย่างน้อยคนละหนึ่งอาชีพนะครับเพื่อเมื่อเขาจบไปเขาจะได้เอาไปใช้ไปต่อยอดชีวิตของเขาได้นะครับที่นี่เราได้ พยายามค้นหาอาชีพที่น้องถนัดและก็มีความสนใจนะครับให้น้องได้เรียนแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังได้ค้นหาความโอกาสต่างๆที่จะพาน้องๆออกไปฝึกประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการจริงๆจากแหล่งเรียนรู้จริงๆภายนอกด้วยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้น้องได้มีโอกาส สู่สถานประกอบการที่จริงใจนะครับแล้วก็อย่างทุกวันนี้นะครับเราได้มีหลากหลายองค์กรที่เข้ามาให้ความร่วมมือเป็นภาคีเครือข่ายกับโรงเรียนเราด้วยอย่างเช่นวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับที่เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยได้เข้าไปฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นเรื่องงานอาชีพอย่างหลากหลายแล้วก็ยังมีบริษัทไมโครชิปที่ซึ่งเข้ามา ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์เรื่องระบบสมาร์ทฟาร์มในเรื่องของ งานเกษตรนะครับเพื่อให้การพัฒนางานอาชีพน้องๆเนี่ยมีความหลากหลายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีทาง สถานประกอบการอย่างเช่น ฟาร์มเห็ดไทยเจริญแล้วก็ฟาร์มเห็ดทวีศรีบัวที่ เปิดโอกาสให้เด็กๆของเราเข้าไปฝึกประสบการณ์ ในสถานประกอบการจริงๆ
น้องๆนักเรียนทุกคนยังได้รับโอกาสเติมเต็มบริการทางการศึกษาอย่างเต็มที่ ทั้งความรู้และประสบการณ์ด้านวิชาการ และโอกาสทางด้านอาชีพ โดยเฉพาะการมีรายได้ระหว่างเรียน จนสามารถพึ่งพาตนเอง มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว นอกจากนี้ยังได้รับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการชั้นนำ และได้รับโอกาสให้ทำงานจริง ในสถานประกอบการต่างๆ อีกด้วยค่ะ
ครูสอนเข้าใจดีครับ แล้วก็ค่อยๆสอนเนี่ยแบบว่า ไม่ได้สอนแบบเร็วแบบจนเด็กไม่เข้าใจเงี้ยแต่เด็กเข้าใจอยู่ ชอบอยู่2-3อย่างครับมีคอมพละแล้วก็วิชาคณิต ตอนนั้นผมทำเข็มขัดนำทางไง แล้วผมคิดว่าเนี่ยถ้า เรา สร้างโค้ดเนี่ย สร้างโค้ดแล้วก็อัพลง พวกเข็มขัดใช่ไหมแล้ว พอจากสมมติว่าเราจะกลับบ้านเงี้ยถ้าคนตาบอดกลับบ้านอ่ะ เราก็จะ ใช้เข็มขัดตัวเนี้ยในการนำทางกลับบ้านครับ อาจจะเอาความรู้เนี้ยไปประกอบในชีวิตประจำวันอยู่
จบม.6 จากที่นี่นะคะ แล้วก็กลับไปทำงานช่วยที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านก็มีงานมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แบบค้าขายหอยนางรมสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันเป็นช่วงโควิดที่มาแล้วมันสะดุดมาทีนี้บ้านก็กระจายก็ทีนี้ที่โรงเรียนก็โทรมาถามว่า กลับมาทำงานที่โรงเรียนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยก็ดีเหมือนกันก็เลยกลับมาทำงานที่นี่เป็นในฐานะเป็นพี่เลี้ยงเด็กพิการค่ะแล้วก็ช่วยครูเขาดูแลน้อง แล้วก็อยู่ประจำฐานงานอาชีพนี้ค่ะ
ก็ฝึกงาน ก็ทำฟอนต์ของครับ จัด shelf คิวของแล้วก็ดันวอลเติมของครับ แล้วแต่งานที่ได้มอบหมายทำให้ดีที่สุด
การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โดยเฉพาะเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือให้เข้าถึงบริการการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ทางสพฐ.ยังคงสานต่อนโยบายนี้อย่างเต็มที่ เพื่อเติมเต็มโอกาส สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคน สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ EduGuide 4.0 แล้วนะคะ ทีมงาน EduGuide 4.0 ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้